มันจะได้ยินเสียงไหม
การบันทึก
ได้หรือยังคะ
ครูนะคะ
มันเราไม่ได้โทรศัพท์มาเช็คเสียงเลยค่ะ
โอเค
น่าจะได้ยินเนาะ
เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Master Certified Used Car สาขาอุบลราชธานีของเรานะคะซึ่งในหลาย ๆ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเราก็จะมีการสลับกันไลฟ์สดนะคะสำหรับรถที่มีโปรโมชั่นเด็ด ๆ กันในช่วงนี้นะคะตั้งแต่สิ้นปีมาจนถึงต้นปี สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ของเรานะคะและวันนี้นะคะหวานเย็นมีรถมานำเสนอนะคะบอกเลยว่ารุ่นนี้สวยงามมาก ๆ นะคะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ค่ะลูกค้าอ่าเราแจ้งราคาเลยนะคะราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าคุ้มมากๆกับราคานี้นะคะรุ่นนี้ราคาเต็มบอกเลยว่า ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทลูกค้าได้ส่วนลดเยอะมากๆนะคะรับไปเต็มๆเลยนะคะราคา สี่แสน สำคัญเรามีรถให้เลือกมากมายหลายคันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะลูกค้าใครที่มาก่อนนะคะมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะราคาโปรโมชั่น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี้นะคะใครมาก่อนได้ก่อนนะคะมาทีหลังอดเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพารับชมนะคะแต่ที่จอดสาขาโชว์รูมของเราอุบลเนี่ยมีสี่คันเท่านั้นนะคะจะแตกต่างกันแค่ไมล์รถทะเบียนรถเท่านั้นเองสีนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินทั้งสี่คันเลยนะคะวันนี้หวานเย็นจะนำเสนอเป็นคันนี้ก่อนเลยนะคะส่วนคันอื่นๆก็จะจอดที่โชว์รูมของเรานี่เองนะคะถ้าลูกค้าอยากมาดูรถจริงนะคะแนะนำ walk in มาได้นะคะ ที่เส้นรอบเมืองนะคะ Master Certified Used Car สาขาอุบลของเรานะคะหรือว่าจะติดต่อมาที่เบอร์โทรหน้าเพจสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบคันคันนี้ภายในนะคะเดี๋ยวจะขอแนะนำก่อนเดี๋ยวเร็วๆนี้ถ้าลูกค้าจะมาหาเรานะคะเราอาจจะได้ย้ายไปอยู่ที่ชั้นสองนะคะโชว์รูมใหม่ของเรานะคะ Master Certified Used Car นะคะติดต่อมาที่เบอร์โทรสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะพามาแนะนำนะคะแต่ถ้าลูกค้าสนใจอยากมารับชมรถจริงก็มาได้เลยนะคะเดี๋ยววันเย็นจะพามาดูสีบรอนซ์เงิน สีเดียวกันเลยสีบรอนซ์เงินบอกเลยว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายลูกค้าไม่จำเป็นไม่จุกจิกเหมือนสีดำหรือสีอื่นๆใดๆนะคะบอกเลยว่าสีนี้ไม่มีเบื่อใช้งานไปนี่ได้ได้นานนะคะ พามาดูรอบคัน จะทราบกันดีอยู่แล้วนะภายในเขาจะเป็นสีเบจนะคะบอกเลยว่าสีเบจทำให้รถเรากว้างมากๆนะคะและคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานของเราเองนะคะมีการตรวจสอบตามมาตรฐานสองร้อยสิบรายการมาเรียบร้อยแล้วลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะไม่แท้แน่นอนนะคะใครมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนอันนี้เราจะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะหนึ่งคันนะคะลูกค้าราคานี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆได้รถปี แบบนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆผ่อนสบายๆยาวๆแปดสิบสี่ ไฟแนนซ์เลยนะคะลูกค้า หรือว่าจะสะดวกยื่นเอกสารก่อนได้เลยแต่ถ้าใครกลัวไม่ทันราคาโปรโมชั่นสี่เก้าเก้านี้สามารถจองออนไลน์ กันเลยนะคะ พอดีเราจะ แคบนิดนึงในการมีพื้นที่ในการไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวถ้าเป็นรอบหน้าเราย้ายไปอยู่ข้างบนแล้วก็จะสะดวกสบายในการไลฟ์สดให้ลูกค้าได้รับชมนะคะอ่าเรามีทั้งหมดสี่คันนะลูกค้าใครที่สนใจเป็นคันไหนนะคะอยากดูทุกคันนะคะ inbox มาได้เลยหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเบอร์โทรตามหน้าเพจของเราได้เลยนะคะอยากดู คันไหนไม่เท่าไหร่มีทั้งหมดสี่คันที่อยู่โชว์รูมนะคะเลือกคัดสรรได้เลยเบาะเขาเป็น two-tone สีน้ำตาลและสีเบจ ให้การมองที่ดูห้องโดยสารเราไม่แคบเนาะรุ่นนี้บอกเลยว่า สวยมากๆคือดูไกลๆลูกค้าเหมือน Toyota Camry เลยนะคะสปอร์ตสวยมากๆคือทรงนี้ดูยังไงก็ไม่เบื่อรุ่นนี้ดูยังไงก็ไม่เบื่อเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ใครที่เป็นลูกค้าประวัติดีนะคะสำหรับที่นี่จะมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะสำหรับลูกค้าประวัติดีนะคะผ่อนยาวแปดสิบสี่งวดเลยนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน มีทั้งหมดให้เลือกสี่คันด้วยกันถ้าเป็นรุ่น ค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้มีแค่เป็นรุ่นที่เรารีวิวไปหรือว่าไลฟ์สดไปนะคะเรามีหลายรุ่นด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Toyota Vios นะคะ Yaris นะคะ Pajero นะคะ Fortuner นะคะ Xpander นะคะที่เราไลฟ์สดไปนะคะลูกค้าหรืออ่าเป็นกระบะเข้าใหม่เราในช่วงนี้เราก็มีนะคะมีทั้งสี่ประตูแล้วก็ Smart Cab ยกสูงเกียร์ออโต้ใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานนะคะหรือว่ารุ่นอื่นที่เราไม่ได้กล่าวถึงในตรงนี้สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ว่าของเรามีหรือเปล่านะคะแล้วก็ดิฉันจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะที่โชว์รูมมาสเตอร์เซอร์ติฟายสาขาอุบลราชธานีของเรา จะมีการเปิดโชว์รูมใหม่นะคะ ก็คือจะมีอีเวนต์ไปด้วยเลย เราจะนำรถมาโชว์ที่ชั้น สอง ของเรานะคะ บอกเลยว่าหลายรุ่นมากๆนะคะ มีให้เลือกหลายสิบคันเลยนะคะ สามสิบ คันเป็นต้นไปเลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจอยากมาร่วมงานกับเราในวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หาเราผ่านเบอร์โทรที่หน้าเพจได้เลยนะคะ จะมีเซลล์เราติดต่อรับลูกค้าอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดเวลาใด ๆนะคะ เราจะแจ้งที่หน้าเพจ Master Certified Used ค่ะ ยังไงลูกค้ารบกวนติดตามกันด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ และใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อสอบถามเบื้องต้นได้ก่อนเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะคะ หวานยังก็ต้องจากกันไปแล้วนะคะ ฝากคันนี้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดกันอีกรอบนึง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจมาเตอร์ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ